อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธโสธร ลำดับที่3ขอเชิญคุณสุนันท์อรุณนพรัตน์อดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ลำดับที่4ขอเชิญท่านนายกปรากรโชติพิชิตชัยนายกเทศมนตรีตำบลเทพราชลำดับที่5ขอเรียนเชิญคุณจักรีรุจิขจรเดชประธานศาลเจ้าพ่อคลองสวนและนายกสมาคมศิษย์เก่าเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรา ลำดับที่6ขอเชิญคุณบุญมีศรีสุขนายกสมาคมธุรกิจอาหารจังหวัดฉะเชิงเทราประธานผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดฉะเชิงเทรา ลำดับที่7ขอเชิญคุณสุนันทาแสงเจริญประธานโรงเจเพ่งอังตั๋วและลำดับที่8ขอเชิญท่านพิสิทธิ์เจริญรัตน์อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาขอเรียนเชิญทั้ง8ท่านครับ ครับลำดับที่ครับเรียนเชิญสมภารพิธีกรครับ
ครับพร้อมยกผ้าไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรบางสกุล และเครื่องไทยธรรมนี้ เพื่ออุทิศให้ คุณแม่ยี้ แซ่ซิ้ม ผู้วายชน จงได้รับผ้าบางสกุลผืนนี้ของข้าพเจ้าทุกคนด้วยเทอญ วางฝาผ้า
ขอเชิญอาจารย์นะครับ
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
ครับขอขอบพระคุณทั้ง8ท่านครับ ท่านนิชานันท์รัตนสุบรรณประธานผู้พิพากษาสมทบศาลจังหวัด ฉะเชิงเทรา ลำดับที่2เชิญคุณอำพลยากพงศ์ลำดับที่3ขอเชิญคุณกมลสารสุขบำรุงทรัพย์ลำดับที่4ขอเชิญคุณปวริศสุขวัฒน์รองประธานศาลเจ้าพ่อคลองสวนลำดับที่5ขอเชิญนายสัตวแพทย์ชายวรพงศ์ลำดับที่6ขอเชิญคุณสุพจน์สื่อสวัสดิ์วณิชจากง่วนลงอินเตอร์ไนซ์ลำดับที่7ขอเชิญคุณทิติรัตน์ตันติกุลวิจิตรประธานศาลเจ้าแม่เทียนโหเซียบ้อเปร็งและลำดับที่8ขอเชิญคุณสมชายบุษกามุโตรองประธานศาลเจ้าแม่เทียนโหเซียบ้อเปร็งขอเรียนเชิญทั้ง8ท่านครับ ครับและขอเรียนเชิญบรรดาลูกหลานนะครับของคุณแม่ยี้ แซ่ซิ้มนะครับถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้านะครับด้านหน้าครับขอเรียนเชิญตัวแทนครับ
พร้อมแล้วประเคนได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว พร้อมยัง
ครับเรียนเชิญลูกหลานนะครับด้านหน้านะครับมาด้านหน้าได้เลยครับ
แป๊บ
ขอขอบพระคุณทั้ง8ท่านครับท่านนิชานันท์รัตนสุบรรณ
อย่างเดี๋ยว เดี๋ยว
คุณอำพลยากพงศ์คุณกมลสารสุบำรุงทรัพย์คุณปวริศสุขวัฒน์นายสัตวแพทย์ชายวรพงศ์คุณสุพจน์สื่อสวัสดิ์วณิช
โอเคพร้อม
คุณทิติรัตน์ตันติกุลวิจิตร
พร้อมแล้วถวายเลยครับ
และคุณสมชายบุษกามุโตนะครับ เรียนเชิญพระคุณเจ้าครับ
ช้าๆครับโอเคครับ
แต่ไปก่อนนะครับครับ
จับไว้ก่อน
ครับผมเรียบร้อยจ้ะ
อืม
ครับและหลังจาก